สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาการในรายวิชาความเป็นพลเมืองและกฎหมายในชีวิตประจำวัน ดิฉันชื่อนางสาววันดีโพประเสริฐค่ะ โดยวันนี้เราจะมาสาธิตการประดิษฐ์สิ่งของที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก นั่นก็คือการพิมพ์ลายดอกไม้ลงบนกระเป๋าผ้านั่นเองค่ะ โดยวิธีการจะมีอย่างไรบ้าง รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้วิธีการทำนั้น เรามาเรียนรู้ที่มาและวัตถุประสงค์ที่เราจะทำกิจกรรมนี้กันขึ้นมาดีกว่าค่ะ โดยที่มาของกิจกรรมชิ้นนี้คือในยุคปัจจุบันโทรศัพท์มือถือจะมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ผู้คนส่วนใหญ่มีนิสัยติดมือถือจนมากเกินไป ซึ่งกิจกรรมนี้จะมุ่งเน้นให้ประชาชนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ได้เรียนรู้เทคนิคการสร้างภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ เพื่อนำไปต่อยอดและสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและส่วนรวมมากที่สุดค่ะ กิจกรรมชิ้นนี้จึงมีความสำคัญในเรื่องของศิลปะ และการเสริมสร้างความสามัคคีรวมไปถึงด้านคุณธรรม จริยธรรมอีกด้วยนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือ 1. เพื่อฝึกฝนและพัฒนาทักษะทางด้านศิลปะ 2. เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับตนเองและชุมชน และยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม เช่น การบริจาค หรือการจัดการแสดงผลงานค่ะ และ 4. เพื่อสนับสนุนการทำกิจกรรมแบบกลุ่ม และการวางแผนการทำงานได้เป็นอย่างดีค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาแล้วเรามาเริ่มประดิษฐ์ผลงานภาพพิมพ์ลายดอกไม้ที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกกันเลยดีกว่าค่ะ โดยอุปกรณ์ของเราจะมีเพียงดังนี้
วัสดุอุปกรณ์จะมีดังนี้ 1. วัสดุธรรมชาติ เช่น ใบไม้สด ดอกไม้สด ที่มีสีเข้มและสีสดใส 2. ค้อนยางไว้สำหรับทุบให้สีออกจากดอกไม้ ทำให้สีจากดอกไม้ติดที่ผ้า และ 3. กระเป๋าผ้า เช่น ผ้าแคนว่าหรือผ้าดิบ และ 4. ถุงพลาสติกหรือกระดาษแข็ง
เรียนรู้อุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนวิธีการทำมีดังนี้ 1. เตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สด ใบไม้สด หรือกระเป๋าผ้า พร้อมกับค้อนยาง 2. นำถุงพลาสติกมายัดใส่ภายในถุงผ้าที่เตรียมมา และจัดเรียงใบไม้หรือดอกไม้ลงบนผ้าได้อย่างตามใจชอบ 3. นำถุงพลาสติกที่เตรียมมา วางทับบนถุงผ้าและดอกไม้ 4. นำค้อนยางขึ้นมาค่อยๆไล่ทุบบนแผ่นพลาสติกที่วางทับบนดอกไม้ จนรู้สึกได้ว่าสีของดอกไม้เริ่มซึมลงผ้า 5. หลังจากนั้นให้ดึงแผ่นพลาสติกออกและค่อยๆลอกดอกไม้พร้อมกับดูว่าสีของดอกไม้ติดชัดหรือไม่ และ 6 ถ้าอยากให้สีติดชัด ให้นำไปรีดด้วยเตารีด และสามารถซักใช้ได้ตามปกติเลยค่ะ
และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งประดิษฐ์ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เป็นผ้าพิมพ์ลายดอกไม้ที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก โดยกระเป๋าผ้าที่พวกน้องๆทำขึ้นมานั้น เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่อยากส่งต่อความรู้ความสามารถให้กับใครหลาย ๆ คน เพื่อนำไปต่อยอดในอนาคต เป็นงานฝีมือที่ทำง่าย และใช้เวลาไม่นาน สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ และสำหรับในวันนี้พวกเราขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะคะ ขอให้ทุกคนนำความรู้ในวันนี้ไปต่อยอดได้เป็นอย่างดีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย